วันนี้เราก็มาพบกันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำกิจกรรมต่อไป รูปนี้คืออะไร บ้าน บ้านแล้วใครวาดเป็นบ้าง แต่ครูมีข้อแม้ว่า ห้ามยกมือ ไหนใครวาดเป็นบ้างเนี่ย มันคือรูปอะไรอะรูปบ้านแต่ว่าเราทำโดยอะไร ไม่ยกมือถ้าเราไม่ยกมือมันจะเป็นยังไง มีช่องว่างเปิดออกฝั่งไหนไหม
ไม่มี
มันเป็นรูปอะไรอะเราเรียกว่ารูปอะไร
ว่า
ใช่มันคือรูปบ้าน แต่มันเป็นรูปบ้านรูปที่เป็น สี่เหลี่ยม แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
แล้วก็ตัว F
เมื่อกี้ที่เราพูดมีรูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วอะไรอีก
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคือรูปทรง แล้วมีอะไรอีกกากบาทเนี่ยเราจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นกากบาท
เอาลง
เราต้องวาดหรือเราต้องทำอะไร
เอามือ
วาดยังไง
เขาก็ดูแล้ว
เธอ
แล้วมัน
พูดออกไปนะมันคืออะไรคะกากบาทเนี่ยมันคือแต่มันเกี่ยวกับอะไรทางคณิตศาสตร์
เกี่ยวกับ
มันเชื่อมโยงไปทางคณิตศาสตร์ศิลปะ มันคืออะไรคะเนี่ยไอ้ถ้าเราบอกว่าเป็นกากบาทเนี่ยมันคืออะไร
กากบาทคือ
เธอดูสิว่าลักษณะมันเป็นยังไงคะกากบาทเราเนี่ย
ไอ้สามเหลี่ยม
เนี่ยเส้นกากบาทเราเนี่ยคือการทำไมให้มันเป็นกากบาท คือเส้นตรง ในเมื่อเรารู้แล้วว่ารูปบ้านหรือ รูปที่ เป็นรูปปิด เราเรียกว่ารูปปิดดูซิว่ามันมีช่องเปิดไปทางไหนเนี่ย
ไม่มี
ถ้าเราวาดโดยเราไม่ยกมือขึ้นเนี่ยไม่ยกมือเราออกมาแล้วทำให้เป็นวาดเป็นรูปอย่างเนี้ยเรามันจะมีช่องว่างไหม
ไม่มี
ไม่มีดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้คือเราเริ่มจากจุดไหน เราก็จะต้องไปจุดนั้น ไม่ก็วนอยู่ที่เดิมให้มันเป็นรูปที่มันมีความหมายหรือว่ามันสามารถสื่อสารออกมาได้ว่าเราวาดรูปอะไรเราเรียกว่า กิจกรรมนี้ที่เราจะทำก็คือ ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุด เราจะใช้ปากกาของเราเนี่ยวาดแล้วมันจะต้องวาดโดยที่เราไม่ยกมือขึ้นขอตัวแทนกลุ่มละคนสองคนพอสองคนพอ รูปนี้วาดอย่างไร
วาด
ลองวาดให้ วาดรูปใหญ่ๆเลยเพื่อนจะได้เห็นเพื่อนวาดเนี่ยถูกต้องไหมเราจะวาดโดยที่เราจะไม่ยกปากกาขึ้นเลยนะจะลากติดอย่างเดียวเลยใช่ไหมเก่งมากเก่งมากค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่า เราจะต้องทำโดยที่เราวาดแล้วไม่ยกปากกาเดี๋ยวครูจะให้เราเนี่ยแต่ละคนในกลุ่มลองวาดรูป อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องยกปากกาขึ้น แล้วเราจะต้องตอบได้นะคะว่าเราวาดรูปอะไร เข้าใจไหม ครูมีอุปกรณ์ในการทำงานชิ้นนี้อีก หนึ่งกิจกรรมคือครูจะมีกระดาษให้ แล้วครูก็จะมีกาวให้เราจะมาทำกิจกรรมกัน นิ้วอ่ะทุกคนลองเอา วงที่เราสร้างขึ้นมาแล้วลองเอามือเนี่ยลูบไล้ดู อ่ะลูบไปตาม เส้นของเราสิมันรู้สึกยังไงมันเป็นยังไง
จากที่อยู่ข้างนอกมาอยู่ข้างในแล้ว
จากที่เราลูบอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วมันก็วนเข้าไปอยู่ข้างในคนอื่นเป็นไหมคะคนอื่นได้รู้สึกเหมือนเพื่อนไหมอ่ะเป็นนะ อ่ะรอบนี้เป็นยังไงคะ
จากที่วนข้างนอกมันอยู่แต่ข้างนอกครับมันไม่เข้าไปข้างใน
อ่ะแล้วข้างในล่ะถ้าเราวนข้างในล่ะ
มันก็ไม่ออกไปข้างนอกครับ
มันก็อยู่แต่ข้างในใช่ไหมเหมือนมันเหมือนหรือมันต่างจากเมื่อกี้ที่เราทำไป มันต่างกันนะคะรอบนี้รอบสุดท้ายอ่ะเป็นไงคะเราเปลี่ยนรูปทรงเราเปลี่ยนรูปร่างแต่รูปทรงยังเหมือนเดิมเป็นไงเราวนข้างในแล้วเป็นไงปอน มันก็อยู่ข้างในแล้วเราวนข้างนอกล่ะ
ก็อยู่ข้างนอกครับ
มันก็อยู่ข้างนอกเหมือนเดิมใช่ไหมคะลงมาทางไหนคะ
ทางขวาครับ
ทางขวาวิธีที่สองค่ะเริ่มวาดวิธีที่สอง ได้ไหมคะได้ดาวไหมได้ต่อไปภาพที่สองค่ะเริ่มได้เลย จากกิจกรรมที่เราได้ทำไป รูปเราวาดรูปอะไรไปบ้างคะ มีรูปอะไรไปบ้าง
ดาว
มีดาว
รูปอะไรก็ไม่รู้
รูปส่วนใหญ่ที่เราวาดเราใช้เส้นอะไร
โค้ง
เส้นโค้งกับเส้นตรงส่วนใหญ่แล้วเราจะวาดรูปกันเราก็จะใช้สองเส้นนี้มันบรรจบกันมันมีที่สิ้นสุดไหม
ไม่มี
ไม่มีดังนั้นรูปที่เราวาดเนี่ยมันก็เลยเป็นรูปปิดแล้วรูปปิดเนี่ย มันเป็นรูปที่วาดได้เยอะหลายรูปมากมันอยู่ในคณิตศาสตร์ของเราเกี่ยวกับทรงทางคณิตศาสตร์เช่นเส้นโค้งเส้นตรงแล้วรูปที่เราวาดส่วนใหญ่มันมีรูปทรงอะไรบ้างสามเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยไอ้รูปที่เราวาดกันกิจกรรมที่เราได้ทำไปไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุดเนี่ยมันก็เกี่ยวกับรูปทรงทางเลขาคณิตของเราซึ่งจะมีทั้งเส้นโค้งเส้นตรงแล้วก็รูปทรงในรูปต่างๆที่เราวาดใช่ไหมมันจะไม่มีช่องว่างเปิดก็คือเป็นรูปทรงที่มันปิด รูปทรงอะไรที่มันปิดบ้างอะ คณิตศาสตร์ วงกลม
ตรงนี้
วงรี
ห้าเหลี่ยม
สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมส่วนใหญ่รูปทรงทั้งหมดมันจะเป็นรูปอะไร รูปปิดหรือรูปเปิด รูปปิดเพราะมันจะมาบรรจบกันใช่ไหมคะ